ริกากับรัสเซียก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไป 3 สัปดาห์ ยังจำได้ไหมคะว่ามีการเผชิญหน้ากันระหว่างกองทัพสหรัฐอเมริกากับกองทัพรัสเซีย ในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ตอนนั้นเนี่ยทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไปกล่าวหารัสเซียคุณผู้ชม บอกว่ารัสเซียเนี่ยเอายานพาหนะของตัวเองไปพุ่งเข้าชนยานหุ้มเกราะของสหรัฐอเมริกา จนเสียหาย ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่ฝั่งอเมริกาได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ4 นายด้วยกัน แล้วก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยแหละไปละเมิดข้อตกลงที่มีระหว่างกันในพื้นที่ความรุนแรงซีเรีย แต่ทางฝั่งรัสเซียตอนนั้นรัสเซียตอบโต้นะคะว่า สหรัฐนั่นแหละไปขัดขวางภารกิจการลาดตระเวนของรัสเซียเนี่ยแหละค่ะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดของสหรัฐในพื้นที่ที่มีปัญหานี้ ก็คือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย มีรายงานจากศูนย์บัญชาการกลางของกองทัพสหรัฐ หรือว่าเซนต์คอมนะคะ ออกแถลงการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เอง บอกว่ามีการเข้าไปเสริมกำลังในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย เสริมทั้งในเรื่องของกำลังพล เสริมทั้งในเรื่องของสรรพาวุธต่างๆ รวมไปถึงระบบดาวเทียมสอดแนมทางทหารด้วย แต่ว่าในแถลงการเขาไม่ได้ระบุตัวเลขชัดเจนนะคุณผู้ชมว่าเสริมเข้าไปมากน้อยขนาดไหน แต่มีแหล่งข่าวของกองทัพสหรัฐให้ข้อมูลค่ะ บอกว่าทหารที่เสริมเข้าไปเนี่ยไม่ถึง100 นาย ส่วนยานยนต์หุ้มเกราะที่เพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยไม่น่าจะเกิน 6 คัน ส่วนใหญ่ก็เป็นรถแบรดลีย์ขณะที่วัตถุประสงค์หลักจริงๆของการเสริมกำลังในครั้งนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาให้เหตุผลแบบนี้ บอกว่าที่ต้องเสริมเข้าไปทั้งกำลังพลและสรรพาวุธต่างๆเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของทหารอเมริกัน และกองกำลังพันธมิตร ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่จะไปสร้างความขัดแย้งกับใครสหรัฐเขาบอกแบบนี้นะคะ